กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องบาร์โจนะครับซึ่งมีหลายๆคนนะคอมเมนต์ขอตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้มานี่ก็พยายามทำให้อยู่นะครับวันนี้นะครับขอเสนอ ห้า แอล ดับเบิลยู นะครับที่คุ้มแน่นอนนะฮะใช้ได้ยาวๆนะจะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับและ แอล ดับเบิลยู ตัวแรกนะที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีงบประหยัดเนาะคนนั้นก็คือซอนเฮงมินนั่นเองนะครับซอนเนี่ยมาด้วยความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับเท้าถนัดก็คือ ห้าห้า เลยนะฮะก็คือถนัดสองเท้าเลยนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า ครับฝีเท้า เก้าสิบแปด การยิง เก้าสิบเจ็ด ส่งบอล แปดสิบห้า การเลี้ยง เก้าสิบเอ็ด ตั้งรับ สี่สิบสี่ สภาพร่างกาย เจ็ดสิบแปด นะฮะพลังงานมาทั้งหมด สี่ ครึ่งเลยนะครับ ถ้า skill มาทั้งหมด สี่ นะครับมาดูคุณสมบัติพิเศษกันบ้าง คุณสมบัติพิเศษของซอนตัวนี้ฮะมีรูเล็ตนะแล้วก็มีการฉลองแบบ square นะครับร่างกายแข็งแรงยิงปั่นโค้งยิงจากลูกไกลเลี้ยงเร็วและเล่นเพื่อทีมนะซึ่งต้องบอกเลยว่าซอนตัวนี้นะครับ skill ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่หานักเตะ แอล ดับเบิลยู ที่เล่น เอส ที ได้ด้วยเนี่ยผมแนะนำซอนตัวนี้เลยเพราะบอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยโห skill เยอะจริงๆนะร่างกายแข็งแรงเบียดล้มยากนะยิงปั่นโค้งยิงไกลใครชอบยิงไกลเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆที่สำคัญมีคุณสมบัติพิเศษคือเลี้ยงเร็วด้วยนะฮะใครที่ชอบเป็นสายเลี้ยงนะบอกเลยว่าโอ้โหตัวนี้สุดยอดเลยนะครับแล้วก็มีเล่นเพื่อทีมนะครับบางทีนะถ้าแบบว่าเพื่อนเราหลุดตำแหน่งเนาะแบบเพื่อนเราแบบวิ่งลงไปช่วยเกมรับเช่นผมใช้ฮาแลนด์เนาะบางทีฮาแลนด์เนี่ยมันเอ่อเป็นหน้าเป้านะแต่บางทีมันลงมาแบบลงมาต่ำมากอ่ะเออทำให้หลุดตำแหน่งทำให้ไม่มีกองหน้าซอนเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปแทนเล่นเป็นกองหน้าแทนได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครบจบในที่เดียวจริงๆเอออัตราการบุกนะครับสูงอัตราการตั้งรับปานกลางนะซอนตัวนี้ไม่ค่อยลงต่ำมากนะส่วนตัวนี่คือเป็นแบบว่าเน้นเกมรุกนะฮะเกมรับนี่ไม่ค่อยลงมาช่วยเท่าไหร่นะแต่ก็ถามว่าลงมาไหมก็ลงมาอยู่นะแต่ไม่ได้อ่าไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าในการบุกเนี่ยผมบอกเลยว่าซอนตัวนี้เอาอยู่จริงเรามาดูราคากันเลยดีกว่าฮะสำหรับราคาซอนเก้าสิบห้าตัวนี้นะเรามาดูที่เม็ดแดงกันก่อนโอ้โหเม็ดแดงบอกเลยว่าถูกมากนะครับสำหรับใครที่มีงบน้อยนะหรือว่ากลับมาเล่นใหม่ผมแนะนำซอนตัวนี้เลยนะฮะราคาถูกสุดคือสามสิบแปดนะครับแพงสุดคือสี่สิบสองผมว่าน่าจะจบที่ประมาณสี่สิบนะซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะบอกบอกเลยว่ามันมี skill ที่แบบว่าเยอะมากๆแล้วก็ status ค่อนข้างจะดีนะฮะมาดูที่เม็ดส้มครับโอ้โหผมบอกเลยเป็นผมผมเหมาเม็ดส้มอ่ะเพราะราคาถูกสุดแล้วอ่ะเม็ดแดงมันประมาณสี่สิบเนาะเพิ่มอีกนิดเดียวนะฮะ หกสิบห้าจุดเก้า นะครับก็จะได้เม็ดส้มแล้วจัดเม็ดส้มไปเลยฮะซอนเฮงมินตัวนี้และคนต่อมานะฮะคริชาควารัสเคเลียโอ้โหชื่อค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะมาพร้อมกับส่วนสูง หนึ่งร้อย แปดสิบสาม เซนติเมตรนะฮะ เท้าที่ถนัดเป็น ห้าห้า เลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตึงพอตัวเลยนะ โอ วี อาร์ มาทั้งหมด เก้าสิบหก นะฮะ ฝีเท้า เก้าสิบหก การยิง เก้าสิบ การส่งบอล แปดสิบเก้า การเลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า การตั้งรับ สี่สิบสี่ และสภาพร่างกายนะฮะ แปดสิบสอง พลังงานมีทั้งหมด สี่ ดาวนะครับ ท่าสกิลมาทั้งหมด ห้า ดาวนะฮะ อ่ะ มาดูคุณสมบัติพิเศษกันบ้าง คุณสมบัตินะครับ มีรูเล็ตนะฮะ การฉลองแบบนักไวโอลีน โอ้โห สีไวโอลีนนี่บอกเลยมีหัวอุ่นนะ ผมบอกเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ มียิงปั่นโค้ง มีเหนือชั้น มีเลี้ยงเร็วและยิงใส่ก้อยนะ อัตราการบุกนะครับ ปานกลาง ตั้งรับปานกลางนะครับผม ผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ balance นะครับ แต่ว่าในเกมรับเนี่ย อาจจะไม่ ไม่เท่าเกมบุกนะ อาจจะบุกเยอะกว่ารับนะครับ สำหรับ เอ่อ คาวารัสเคเลียตัวนี้เนาะ ซึ่งข้อเสียนะ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปเหมือนกันของซอนเนี่ย ซอนเนี่ย เอ่อ แข็งนะครับ แต่ว่าแข็งในที่นี้คือบางทีมันจะล้มยาก บางทีมันก็ล้มง่ายเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่แมตช์ แล้วแต่ เอ ไอ นะ บางทีเนี่ย ผมเจอแบบ อ่ะ มีแมตช์หนึ่งผมเจอกับลิซันโดมาร์ติเนส อันนี้พูดถึงซอนนะ แม่งเบียดซอนล้ม เออ ผมก็งงเหมือนกัน บางทีเจอกับฟานไดแม่งฟานไดเบียดไม่ล้ม เออ อันนี้ก็แปลกนะ อาจจะอยู่ที่ตัวเกมนะ ซึ่งควารัสเคเลียเนี่ย ค่าร่างกายเนี่ยมีมาให้เยอะจริง แต่ควารัสเคเลียก็เป็นตัวที่ล้มง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อดีเนี่ยมี อ่า สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะฮะ เล่นได้ทั้งหน้าเป้านะครับ อ่ะ เรามาดูกันก่อน เล่นได้ทั้ง อ่า อ๋อ ร่างนี้เล่นหน้าเป้าไม่ได้นะครับ ร่างนี้เล่น แอล เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับ แต่ถ้าร่างหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นอีกร่างหนึ่งนะที่สามารถเล่นได้เป็นร่างตัวใหญ่นะ แต่นี้สำหรับงบประหยัดไง ก็เลยแนะนำตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าการบุกหรือว่าอยู่ในกรอบเขตโทษ หรือกระชากลากเลื้อยเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยกระชากทีมีหายตอกทีมีหายนะ สำหรับควิชาคาวารัสเคเลียตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยดีกว่า สำหรับราคาของคาวารัสเคเลียตัวนี้นะฮะ ราคาเม็ดแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ โอ้โห ผมว่า อ่า ต่ำสุดเนาะ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ สูงสุด ห้าสิบสองจุดสาม นะ ผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ น่าจะมีคนขายให้ละ เม็ดแดงมาพร้อมกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย เลยนะฮะ มาดูเม็ดส้มกันนะครับ เม็ดส้มราคาก็ยังไม่ถึงร้อยเลยอะคุณ โอ้โห ผมบอกเลยนะทุกคน พี่บอกเลยนะ ว่าซื้อเม็ดส้มไปเลยนะครับ สำหรับควิชาคาวารัสเคเลียตัวนี้นะฮะ ซึ่ง อ่า ถูกสุดนะ แปดสิบจุดเจ็ด นะ ที่เขาตั้งรับนะ แล้วก็ที่เขาขายกันอยู่ แปดสิบแปด ผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ก็จะได้คาวารัสเคเลียเม็ดส้มแล้วนะฮะ ตัวต่อมานะฮะ คีเลียน เอ็มบัปเป้นั่นเอง โอ้โห ประธานเป้ขวัญใจของใครหลายๆคนนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการ์ดนี้เนี่ยยังใช้ได้และใช้ดีมากเลยนะฮะ เอ็มบัปเป้นะฮะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะฮะ เท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า นะครับ ก็ เอ่อ เท้าซ้ายเนี่ยปั่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เอาไว้ยืนค้ำเยี่ยวอย่างเดียวนะฮะ ส่วนเท้าขวาเนี่ยยิงดีมากๆเลยนะ โอ วี อาร์ มีมาให้ เก้าสิบหก นะฮะ ฝีเท้า หนึ่งร้อยหก โอ้โห วิ่งไวจัดเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะ การยิง เก้าสิบหก การส่งบอล แปดสิบเจ็ด การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง การตั้งรับ สี่สิบ สภาพร่างกาย แปดสิบ นะฮะ พลังงานมีมาให้ สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill ห้า ดาวนะฮะ มาดูคุณสมบัติพิเศษกันบ้างนะครับ คุณสมบัติพิเศษนะฮะ rainbow การฉลองแบบคุกเข่านะ ร่างกายแข็งแรงเหนือชั้น เลี้ยงเร็วยิงใส่ก้อยด้วยนะฮะ อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับต่ำนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าประธานเป้เนี่ยหรือคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาจะยืนสูงเนาะ ก็เขาจะมีด้านเกมรับเขาจะไม่ค่อยลงมาช่วยเท่าไหร่นะครับสำหรับประธานเป้ตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่าใครที่แบบว่าชอบเน้นเกมรุกและให้ปีกยืนค้ำหรือว่ากองหน้ายืนค้ำเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยเอ็มบัปเป้ ข้อดีนะครับก็คือเนี่ยอย่างที่เราว่าเรียกอ่าอย่างที่เรารู้กันนะฮะโอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้ว เอ็มบัปเป้เนี่ยจะเป็นตัวที่วิ่งไวมากแล้วก็เลี้ยงเนี่ยบอกเลยว่าดีมากสามารถเล่นท่ายากได้เพราะมี skill เหนือชั้นนะ ที่สำคัญนะเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยอ่ะ อ่าสองตำแหน่งนะไม่ได้หลายตำแหน่งนะ แอล ดับเบิลยู กับ เอส ที นะส่วนมากเป้จะประมาณนี้อยู่แล้วนะ แอล ดับเบิลยู กับ เอส ที นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็ยังสามารถเล่นได้นะมีร่างกายแข็งแรงด้วยนะเบียดล้มค่อนข้างยากนะเอ็มบัปเป้ตัวนี้ ที่สำคัญเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษ กระชากลากเลื้อยยิงนี่บอกเลยว่ามีหายแน่นอนเรามาดูราคากันเลยดีกว่าสำหรับราคาของเอ็มบัปเป้ตัวนี้นะฮะมาดูที่เม็ดแดงเม็ดแดงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเฉลี่ยนะเฉลี่ย หนึ่งร้อย เอ็ม นะถูกสุดที่เขารับกันอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเก้า นะฮะแพงสุดคือ หนึ่งร้อยหก เอ็ม นะครับซึ่งผมว่าน่าจะจบที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ยน่าจะถอยเอ็มบัปเป้ตัวนี้ได้ละ ไปดูเม็ดส้มกันเลยฮะ สำหรับเม็ดส้มนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าราคานี่โดดจัดเลยนะฮะถูกสุดที่คนรับคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าและแพงสุดที่ขายคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแต่ผมว่าน่าจะจบที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะ ก็สามารถซื้อเอ็มบัปเป้ตัวนี้ได้ซึ่งเอ็มบัปเป้ตัวนี้ status ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะจากตัวที่รีวิวมานะผมว่าเป้เนี่ย status ดีสุดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีงบขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยแนะนำให้ซื้อเป้ตัวนี้เลย skill ค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงนะทำให้มันล้มยากด้วยนะฮะและคนต่อมาฮะทีที่หรือเทียรี่อองลีนั่นเองโอ้โหต้องบอกเลยว่าอองลีตัวนี้ยังใช้งานได้ยังใช้งานดีนะฮะ ส่วนสูงนะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า นะครับเหมือนเอ็มบัปเป้เป๊ะเลยนะฮะเป็นฝรั่งเศสเหมือนกันด้วยนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยสี่น้อยกว่าเอ็มบัปเป้ไปแค่สองนะการยิง เก้าสิบสี่ การส่งบอล เก้าสิบเอ็ด การเลี้ยงบอล เก้าสิบหก นะฮะแล้วก็สภาพร่างกาย แปดสิบ นะฮะ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งนะครับท่า skill สี่ ดาวนะฮะคุณสมบัติพิเศษนะครับรูเล็ตนะฮะแล้วก็การฉลองแบบสไลด์เข่าผายมือนะฮะ แล้วก็มีคุณสมบัติอันนี้ผมชอบมากเลยซึ่งถามว่ามีเยอะไหมผมว่า คุณสมบัตินี้ค่อนข้างจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับคือการแก้กับดักล้ำหน้า หลายคนอาจจะแบบว่าบางทีใช่ไหมเวลากองหน้าหรือว่าปีกอะไรเนี่ยมันวิ่งขึ้นน่ะ บางทีตัวปีก เอ ไอ มันเองอ่ะมันจะชอบวิ่งล้ำหน้าไปแล้วแต่เราแบบเออไม่ทันละพลั้งมือไปละส่งไปแล้วเท่ากับล้ำหน้าแล้วก็เสียเวลานะฮะทำให้คู่ศัตรูหรือคู่แข่งเนี่ยได้บอลไปแต่ตัวเนี้ย ดีมากมันจะรอจังหวะครับรอจังหวะกับดักล้ำหน้ามันจะเช็คล้ำหน้าดีมากเลยถ้าเราแทงทะลุช่องหรือว่าโยนไปอะไรเงี้ยตัวนี้มันวิ่งไปเอาบอลแน่นอนละเราก็สวนกลับได้ที่สำคัญเนี่ย ยิงแบบคมด้วยนะฮะทำให้แบบว่าถ้าสวนกลับทีนึงอาจเป็นประตูได้เลย มียิงปั่นโค้ง มีเหนือชั้น มีคุณสมบัติเลี้ยงเร็วนะฮะ อัตราการบุกนะฮะเป็นปานกลาง แล้วก็อัตราการตั้งรับเป็นปานกลาง จริงๆผมว่าสูงสูงทั้งคู่เลยนะ เพราะบางครั้งเนี่ยอองลีเนี่ยก็มาช่วยเกมรับเหมือนกันนะครับ แล้วก็วิ่งสุดลงสุดอ่ะเออข้อเสียมันก็จะหมดไวนะครับ หมายถึงว่าเออเวลาเล่นเนี่ย มันจะ speed ไม่ค่อยขึ้นละ เล่นได้ประมาณ แปดสิบ นาทีก็หมดแล้วมั้ง แต่บางบางเกมอ่ะผมชอบวิ่งหนักๆไงวิ่งขึ้นช่วยเกมรับเอ่อเสริมเกมรุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหมดค่อนข้างจะไวนะสำหรับอองลีตัวนี้ เรามาดูกันว่าเล่นได้กี่ตำแหน่งนะอ๋ออองลีตัวนี้นี่ตำแหน่งเอ่อตัวรุกนี่เกือบได้ทั้งหมดนะ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เอส ที นะถ้าเป็นเม็ดเม็ดแดงขึ้นไปนะฮะก็เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่นะก็เชียร์นะฮะสำหรับอองลีตัวนี้ถ้าใครเป็นแฟนอาร์เซนอลจะทำ full team อาร์เซนอล full team ฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่ง full team บาร์เซโลนาก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวเราไปดูราคากันสำหรับราคาอองรีตัวนี้นะฮะเม็ดแดงนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสาม นะตั้งรับขาย เก้าสิบห้าจุดสี่ ผมว่าโอ้โห น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า เออประมาณ เก้าสิบห้า ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอองลีตัวนี้นะเรามาดูเม็ดส้มกันสำหรับเม็ดส้มนะฮะราคารับนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม นะครับสำหรับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ็ม โอ้โหต่างกันชิบหายวายวอดเลยนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยผมว่าน่าจะจบที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก อะประมาณนี้นะถ้าตั้งรับนะครับถามว่าเอ่อระหว่างเอ็มบัปเป้กับอองลีจริงๆมันแล้วแต่ความชอบนะผมว่า status ไม่ต่างเท่าไหร่แต่ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมันก็จะมีลูกดื้อเยอะกว่านิดนึงเอออันเนี้ยผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะเออต้องลองไปเล่นเองนะครับแต่ว่าอองลีเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ feel สไตล์เขาจะเขาจะไม่ใช่ปีกแบบจ๋าๆอยู่ริมเส้นแบบเอ็มบัปเป้เลยอะเขาจะมีขยับเข้ามาในบางบางครั้งบางทีเนี่ยเวลาเอ่อแบ็กซ้ายเราเติมมาใช่ไหมเติมขึ้นสูงอะเขาจะหุบเข้ามาเล่นข้างในนะเขาไม่ได้ไปแทนตำแหน่งนะเขาจะหุบเข้ามาเล่นข้างในเป็นเอ่อหน้าเป้าเนาะแต่ถ้าเป็นเอ็มบัปเป้เนี่ยมันก็จะมาข้างในเหมือนกันแต่มันจะอยู่แถวๆตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม อะไรเงี้ยมันมันก็จะไม่เข้าแบบเอ่อเข้าไปอยู่ตรงบล็อกเท่าไหร่เนาะไม่เหมือนอองลีนะและตัวสุดท้ายนะครับเดวิดจิโนรานั่นเองเดวิดจิโนรานะฮะมาด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรนะฮะเท้าที่หนักเป็น ห้าห้า นะครับ อี พี นี้บอกเลยว่าฝรั่งเศสอย่างเยอะนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัวแล้วก็ใช้มาแล้วนะนี่ผมแบบคัดนานมากนะกว่าจะได้มานะที่เคาะออกมาแล้วว่าเออแม่งน่าเล่นจริงๆนะห้าตัวนี้นะอ่ะ โอ วี อาร์ มาทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด นะฝีเท้า หนึ่งร้อย การยิง เก้าสิบห้า การส่งบอล เก้าสิบสี่ การเลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า สภาพร่างกาย แปดสิบเก้า การตั้งรับลืมนะฮะ ห้าสิบเจ็ด นะครับ พลังงานมาทั้งหมด สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill เอ่อ ห้า ดาวนะครับ มาดูคุณสมบัติพิเศษฮะ คุณสมบัติพิเศษรูเล็ตนะฮะ การฉลองแบบนักธนูสเปนนี่ แต่เป็นคนฝรั่งเศสนะ แต่ยิงธนูแบบสเปน เออ งงไหม มี skill เหนือชั้นนะครับ มีเลี้ยงเร็ว แล้วก็มีเอ่อ skill พิเศษ playmaker นะฮะ อัตราการบุกเป็นสูง ตั้งรับเป็นปานกลางนะ แต่ผมว่าอันนี้บุกสูงรับสูงเลยนะ ค่อนข้างจะ เอ่อ เวลาเราจับเขามายืนริมเส้นใช่ไหม เขาก็ค่อนข้างที่จะลงมาช่วยเยอะอยู่นะฮะ มาช่วยไล่บอล มาช่วยปิดช่องอะไรเงี้ย สำหรับตัวนี้นะ ผมว่าก็โอเคเลยระดับหนึ่งเลย เล่นได้ เก้าสิบ นาทีไหม ผมมองว่าสำหรับผมนะ ผมเล่นน่ะ เล่นได้ เก้าสิบ นาทีนะครับ สำหรับตัว เอ่อ ชิโนล่าตัวนี้เนาะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันบางทีมัน แล้วที่สำคัญเนี่ยบางทีเนี่ยชิโนล่าตัวนี้นะครับเป็น play มันมีคุณสมบัติพิเศษเป็น playmaker นะบางทีมันเลี้ยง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 ไปแล้วเราเอ่อสำหรับชิโนล่าตัวนี้นะครับก็สำหรับชิโนล่าตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวแบบตัวรุกที่คอยทำประตูหรือว่าเอ่อวิ่งเข้าไปต่อเข้าไปยิงเหมือนคนอื่นๆนะเพราะตัวนี้มันเป็นตัว playmaker นะฮะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดึงศัตรูแล้วก็ส่งไปช่องว่างให้เพื่อนมากกว่านะฮะ เอ ไอ ดีเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาลงเอ่อใน Manager Mode เนาะบอกเลยว่า เอ ไอ เนี่ยเก่งมากนะครับบางทีแบบโอ้โหเราเหมือนจะแพ้จะแพ้อยู่แล้วอ่ะมัน feel สไตล์โยฮันคัพอ่ะแม่งลากเลี้ยงไปยิงเองหรือว่าบางทีแบบโยน assist ให้เพื่อนโหม่งเงี้ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะทั้ง Head to Head แล้วก็ Manager Mode นะครับราคาของเขานะครับก็เม็ดแดงนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าจุดหก นะครับจนถึง เก้าสิบห้า นะครับแต่ผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง เอ็ม อะ เก้าสิบสอง เอ็ม ก็จะได้เม็ดแดงนะจริงๆเม็ดแดงก็อยู่นะแต่ว่าถ้าใครอยากเอาสุดเนี่ยเม็ดส้มไปเลยฮะเม็ดส้มราคาก็ไม่ต่างจากเอ็มบัปเป้กับอองลีเท่าไหร่นะผมว่าอยู่ที่ถูกสุดนะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะแพงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองอะน่าจะไม่ขายกันต่ำกว่านี้แล้วนะครับซึ่งชิโนล่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะอ่ะเรามาดูกันห้าตัวที่ผมแนะนำทุกคนไปนะครับถ้าผมเชียร์เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะเชียร์อยู่สองตัวอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าทั้งสาย Playmaker หรือว่าสายบุกเข้าไปทำประตูเนาะตัวแรกนะที่คุ้มค่านะสำหรับผมนะอันนี้เป็นสายที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือเป็น Playmaker ดึงนักเตะดึงกองหลังดึงแบ็คขวาดึงแบ็คซ้ายของคนอื่นไปนะผมเชียร์ตัวนี้เลยชิโนล่านะฮะอ่านี่ชิโนล่าตัวนี้นะสำหรับใครที่ชอบนะฮะเล่นแบบว่าปีกที่แบบว่าทำเกมรุกได้แล้วก็เอ่อ cross ball หรือว่าทำเกมให้กองหน้ายิงเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยนะจิโนล่าเพราะว่ามันสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเนาะไม่ว่าจะเป็น แอล ดับเบิลยู แอล เอ็ม เอส ที นะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆสามารถเอาไปเล่นหน้าคู่ได้ด้วยเออเป็น feel แบบประมาณแบบ false nine อะไรเงี้ยสำหรับตัวนี้ก็แนะนำนะมาส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะผมแนะนำเป็นประธานเป้แล้วกันจริงๆประธานเป้กับอองลีเนี่ยผมให้ใกล้เคียงกันเลยนะแต่ว่าถ้าจะเอาเป็นทำประตูจริงๆอ่ะผมว่าความคมเนี่ยเอ็มบัปเป้มีเยอะกว่านะฮะความคมเอ็มบัปเป้มีเยอะกว่าสามารถยืนหน้าเป้าได้ แอล ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู ได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่เอ่อ ชอบนะ ปีก cut inside เข้าไปยิงเนี่ยต้องประธานเป้เลยแม่งยิงไซก้อยบอกเลยว่าคมมากๆนะสองตัวนะที่ผมแนะนำนะเป็นเอ่อจิโนล่ากับเอ็มบัปเป้แต่ถ้าใครจะเล่นเทลลี่องลีก็ได้นะไม่ไม่ได้แย่นะเนี่ยสามตัวนี้เล่นได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีงบ หรือว่าเอ่อมีเงินน้อยเนี่ยสองตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะห้าตัวเนี้ยที่ผมเลือกมาเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะอยากให้ทำตำแหน่งไหนต่อ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะฮะ